สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำตาลปัตรแบบง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีลวดเบอร์ ยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้เส้นเล็กใช้กรรไกรตัดได้ ขายเป็นมัดนะคะ มัดละ สี่สิบ บาทได้เยอะเลย อันนี้เป็นเลื่อมใบพัด ร้อยอัน สามสิบ บาท เม็ดสังวาลเกรดถูกค่ะ อันนี้ ร้อยหนึ่ง สิบ บาท ลูกปัดพลาสติกกลมสีทองใช้ เจ็ด เม็ด แล้วก็รูปเม็ดข้าวสารใช้ หนึ่ง เม็ด อันนี้ราคาเท่ากันค่ะ หนึ่งร้อย เม็ด สิบห้า บาท รายละเอียดการสั่งซื้ออุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใน description ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นริบบิ้นเบอร์ เก้า ค่ะ ตัดมาความยาว สอง นิ้ว สอง ชิ้นค่ะ ไว้ทำใบด้านหลังตรงนี้ วิธีการนะคะ เราก็ใช้สกอตเทป เอามาต่อริบบิ้นนะคะ ต่อให้ชิดกันค่ะ แล้วก็ที่เหลือเราก็แปะสกอตเทปต่อได้แล้วพับครึ่งนะคะ แล้วเอาเลื่อมใบพัดมาทาบ ครึ่งหนึ่งของใบ เอาลงมาเกือบชิดโคนนะคะ แล้วก็ตัดตามรอย ให้เป็นทรงคล้ายๆใบโพธิ์ค่ะจะได้ทรงประมาณนี้ เราก็ตัดตกแต่งตามชอบเลย ชอบแบบบางๆเล็กกว่านี้ก็เก็บริมค่ะ นี่ค่ะ พอทาบก็จะได้ ลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราก็ วางเหรียญลงไป เลือกฝั่งที่มีสกอตเทปแปะก็ได้นะคะ อาจจะได้ดูแข็งแรงหน่อย วางเหรียญลงไปแล้วเราก็ แปะสกอตเทป แล้วก็ยิงปืนกาวลงไป แนบสนิทดีแล้วก็ ติดเม็ดสังวาลลงไปค่ะ ยิงปืนกาวนิดนึง ก่อนที่จะใส่ลูกปัดกลมเม็ดแรกนะคะ จะได้แน่นๆ ใส่ลงไปเจ็ดเม็ดแล้วก็ปิด ยิงปืนกาวค่ะ ปิดท้ายด้วย ทรงเม็ดข้าวสาร ค่ะ